สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ ผมแอมนะครับผม วันนี้พามาอยู่ที่งานมอเตอร์โชว์นะฮะ 2025 ครับ และแน่นอนฮะที่พลาดไม่ได้เลยในบูธของ Triumph นะครับ ว่าคันนี้คือที่สุดของในมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ของ Triumph เลยนะฮะ ก็คือ Bobber TFC ครับ คันนี้มีเพียงแค่ 750 คันจากทั่วโลกนะครับ แล้วเขาเปิดราคาไปแล้วด้วยนะครับ ราคานี้ถือว่าโอเคเลยฮะ ไม่ถึง 800,000 บาทนะครับ ถ้าหากว่าเมื่อเทียบกับตัว TFC ตัวแรกของ Bobber ที่ทำออกมานะครับผมคันอันนั้นเนี่ยจะราคาค่อนข้างสูงกว่า TFC คือย่อมาจาก Triumph Factory Custom หมายความว่าเขาแต่งมาให้แบบนี้จากโรงงานเลยนะครับ คันนี้เนี่ยมีอะไรที่พิเศษบ้างนะครับ รูปทรงเนี่ย หลายคนก็สงสัยใช่ไหมครับว่า เอ๊ะ แล้วทำไมล้อหน้าเนี่ยไม่ให้เป็น 16 นิ้วแบบตัว Bobber Black นะฮะ แต่ตัวนี้เนี่ยให้เป็น 19 นิ้วนะครับ ซึ่งเป็นล้อขนาดใหญ่กว่านะครับ แต่ล้อหลังเนี่ยแน่น ๆ เหมือนเดิมฮะ 16 นิ้วครับผม ซึ่งเขาบอกว่าเขาอยากจะได้ความเป็นเอกลักษณ์เดิมของ Bobber ที่ล้อหน้าเนี่ยมีขนาดเล็กแบบนี้ก็เลยใส่เป็น 19 นิ้วนะครับ แต่ว่าแน่นอนนะฮะ ระบบเบรก ระบบช่วงล่างให้แบบของดีมาเลยจัดเต็มจากโรงงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างนะฮะ Öhlins หน้าหลังนะครับ แล้วก็เบรกก็เป็น Brembo นะครับดิสคู่เหมือนกันนะครับ รวมถึงคำว่า TFC เนี่ยมีเต็มไปหมดเลยนะครับ เป็นสัญลักษณ์ที่บอกความเป็น limited ในตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผงคอ เป็นถังน้ำมัน ฝาครอบข้างนะครับ ที่เป็น TFC นะครับ เป็นคาร์บอนด้วย และก็ที่พิเศษนะครับ ท่อครั้งนี้ไม่ได้ให้เป็น aero มานะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเป็น Bobber ตัวที่แล้วที่เป็น TFC ให้เป็นท่อ aero แต่วันนี้นะครับให้เป็น Akrapovic ครับ ลักษณะแบบนี้เลย นี่หล่อๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาเจาะกันดูนะครับด้านบนเห็นชัดเจนนะครับ แผงคอแต่งครับ ตัวนี้เขียนว่า TFC ด้วย แต่คันนี้คันที่เท่าไหร่เขายังไม่บอกนะฮะ เพราะว่าปิดเลข number เอาไว้นะครับ คันนี้น่าจะยังไม่มีเจ้าของครับ แล้วก็ในไทยไม่รู้เหมือนกันว่าได้โควต้ามากี่คันนะฮะ แต่ผมคิดว่ากับราคาแบบนี้ไปได้แน่นอนครับ ถังน้ำมันก็จะเป็นโทนดำแล้วก็ตัดกับเส้นสีทองแบบนี้นะครับ รวมถึงฝาข้างที่เป็นคาร์บอนด้วย ภาพรวมเนี่ยสวยมากนะครับ ราคาดีแล้วก็limited ด้วยนะครับ มาดูมุมนี้ด้านล่างนะครับ โช้คนี้ให้เป็น Öhlins มาเลยนะฮะ โอ้โห นี่คือถ้าแต่งเองเนี่ยราคาไปไกลกว่านั้นเลยนะครับ ซื้อแบบแต่งมาให้แล้วจากโรงงาน ซึ่งเดิมๆเนี่ย600,000กว่า แต่ตัวเนี้ยประมาณ 780,000 กว่าบาท ไม่ถึง 800,000 บาท ถือว่าคุ้มค่ามากๆ แล้วก็เป็นรถที่น่าสะสม น่าเก็บนะครับ มีเพียงแค่ 750 คันจากทั่วโลกนะฮะ ถือว่าใครเก็บเอาไว้เนี่ยมีมูลค่าแน่นอนนะครับ มาดูที่ล้อนะครับ หากว่า Bobber เนี่ยอยากจะได้แบบล้อแน่นๆ 16 นิ้วนะฮะ ตัวนี้ถ้าหากว่าเอาไปแต่งเพิ่มเนี่ยผมว่าสบายๆนะครับ เพราะว่าแผงคอที่ให้มาเนี่ยขนาดใหญ่เบิ้มเลย สามารถเปลี่ยนเป็น 16 นิ้วก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่ยางแบบประมาณ 160 180 170 ประมาณนี้สไตล์แบบนี้ก็ได้นะครับ คือในเรื่องของแฮนด์เนี่ยท่านั่งเนี่ยนะครับจะไม่เหมือนกับตัวนู้นนะครับ เพราะว่าเขาจะเป็นแฮนด์แบบ หมอบลงไปนิดนึง ตัวจับแฮนด์เนี่ยนะฮะจับโช้คด้านหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยท่าขี่ประมาณนี้ฮะ เห็นไหมฮะท่านั่งคล่อมท่าขี่ก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ มันจะเยื้องไปข้างหน้านิดนึงนะครับ แล้วก็พักเท้าก็จะเยื้องมาประมาณนี้นะครับ ซึ่ง Bubble เนี่ยก็คือเป็นรถที่นั่งได้คนเดียวอยู่แล้ว แต่บางคนก็ไปแต่งเพิ่มนะครับ ก็จะไปใส่เบาะซ้อนอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไปใส่เป็นบังโคลนสั้น บังโคลนหลังเป็นท้ายสั้นอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ส่วนคันนี้เนี่ยถ้าหากว่าใครที่ชอบแบบว่าเดิมๆแต่งมาให้แล้วจากโรงงาน คันนี้ก็คือซื้อไปก็คือจบเลย เอาเป็นว่าใครที่ชอบ Bubble อยู่แล้วนะครับ แล้วก็อยากจะสุดหรือว่าอยากจะแบบว่ามีเก็บไว้สักคันหนึ่งที่เป็นคอลเลกชันพิเศษที่ Triumph ผลิตขึ้นมา แล้วก็มีจำหน่ายณเวลานี้ณตอนนี้นะครับ แล้วก็คันจริงที่งานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 2025 นะครับ มาดูตัวจริงได้ในงานได้เลยนะครับ บอกเลยว่าราคาประมาณนี้นะฮะไม่น่าเล่นมากคุ้มค่าจริงๆฮะรวมถึงตัวอื่นๆด้วยนะ มีตัวเริ่มต้นตัว 400 ตัว 900 ตัว 1,200 นะครับ แต่ที่ยังคงเป็นขวัญใจของผมอยู่แล้วก็น่าจะเป็นพวกตระกูล Bonneville นะฮะ T100 หรือว่า T120 ครับ แต่ก็มีความหลากหลายนะครับ Rocket 3 อะไรก็มีมาดูได้ในงานมอเตอร์โชว์เลยนะครับ ยังไงฝากด้วยนะฮะสำหรับคันนี้ฮะคันพิเศษที่อยู่ในใจของใครหลายๆคนที่ขับ Bubble อยู่ครับผม Triumph Bubble TFC ครับ